เอาออกได้บ่บานเจ้าของ โอ้แน่นอนของเราอยู่เว้ยแน่ พี่ใหญ่จมไปแล้ว หัวงาน เรียบร้อยครับพี่ใหญ่ เอาถ้าพวกกระจมหมดอ่ะ เอา หัวงานครับหัวงาน หลุมนี้ก็ใหญ่เอาเรื่องอยู่นี่ เอาขึ้นได้ไหม <laughs> กันฟรีพวกเขา เถ่าแก่มาแล้วเถ่าแก่มาแล้ว เถ่าแก่มาแล้วเถ่าแก่มาแล้ว เอาสีหายก็คักเจ้า เถ่าแก่มาแล้วเถ่าแก่มาแล้ว งาน เสียหายอีหลี โอ้ข้าละทางคุณ โยกหาลายมันก่อนโยกหา จังหวะให้มันเข้ากันฟรีให้ได้ เอาครับขับมือแรกกันลมเลยครับ
หักว่าไปทางไหนที่ถอยหลัง
โอ้ข้าอีกแล้วเมสซี่คุณ
ก็เดินขึ้นคุณ
หงายท้องซะเนาะเวทีลกล่มลึกล่มลึกใช่ไหม อ่ากำลังดูลาดลาวอยู่ ร้อยแปดกำลังมึงลาดลาวอยู่
ผมก็แช่งอยู่นี่
เอาขั้นใดจะขึ้นเดี๋ยวก้อนมู เอาร้อยแปดไปช่วยเมสซี่แล้วครับ โอ้สแกจะขึ้นครับเองไว้บาน นี่เขาแก่ไม่เขาแก่ขึ้นไปนี่ถ้าไม่สุดล้อไม่ใช่ออส ถ้าบ่สุดล้อมันเป็นออสเอาทางพุ่นกับซอยกันทางพุ่น เอาทางพุ่นก็ขึ้นแล้ว อ่าเป็นยังไงบอกแล้ว ถ้าไม่สุดล้อไม่ใช่ออส ขึ้นได้เสย แน่นอนทั้งแก ไป ตามต่อครับตามต่อ สาม สามไล จมประมาณสามสิบเทื่อแล้วครับบัดนี้
ดันอยู่หันดันอยู่หันเลยเบิดมือ
เอาเพิ่นครับมือแรกเพิ่นครับมือแรกหัวหน้าอาจารย์เฒ่าแก่ เฮ็ดควายหลายมันสิห่างไงดิ ยังเฮ็ดควายห่างๆเด้ แต่เฮ็ดบ่ถึกจังหวะมันน่ะ
โอ้ ทำหมุนมันบ่อยู่เดียวนี่
อี ได้ได้ได้ ได้นี่ฮะ เจ้าพ่อคอนเทนต์นี่นี่ มื้อนี้เป็นเฒ่าแก่ครับมื้อนี้ว่าแม่ลูกน้องว่าซั่นเพิ่นว่า เอออย่าให้ได้คุยถ้ามันขึ้นได้ เออ
ทำบ่กินบ่ได้ละปากแกจะแมบ
<laughs> เอามึงร้อยแปดบาทเลย ดูร้อยแปดครับดูร้อยแปดครับเอา ร้อยแปดจะไปได้ไหมเดี๋ยวมาดูหลุมนี้ครับ จวด เมฟ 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 <laughs> เออ เออ หลุมนี่ไงครับหลุมนี่ว่ามันหลุมต่อไงเว้ย เอา กันฟรีกันฟรี บ่ใส่กันฟรีแต่ที่แรก เอา เอาข้าละท่าหมดก็ได้ โอ้แล้วเอาผ่านนั่นล่ะ <laughs> ยังยังไม่มาช่วยเพื่อนอีกโอ้ยบ่มึงเลย เอา ใส่กันฟรีมันกันนะพีทเอาข้าอีกแล้ว โอ้ เปลี่ยนให้หน่อย เฟืองแตกเนี่ยถ้าบ่กดออก ไปบวกเราเด้อ กันฟรีบ่ กันฟรีบ่ถอดออก ออกแล้วออกแล้ว บ่ออกกับมุน นี่ดูพีทดูพีทดูฝีมือการขับ โอ้บ่น่าขึ้นครับมันจูบ มันนี่อาจจะวุ่นวายแน่หน่อยนะครับ มือใหม่พร้อม <laughs> ตะแกยืนตะแกยืนตากแดด บ่เขาน่ะเนาะโฮมน่ะนะไปเขาโฮมนะแม่ ว้ายมายืนจอบแต่ลูกน้องก็นี่แล้ว เอามาแล้วครับ <laughs> โอ้แปลกหน่อยแล้วลมเป็นลมครับ อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> สิว่าจมน้ำกันว่าว่าสั่นเพิ่นว่ามันหลุมใหญ่เด้อครับหลุมนี่ หันบ่อยากจมก็ลากเอา อืมหาเหลี่ยมแล้วหาเหลี่ยมแล้ว อาจจะวุ่นวายแน่ครับมื้อนี้ เพราะว่าหนางานหนางานลมครับไม่ลุยไม่ได้นะครับไม่ลุยไม่ได้ไถไม่ได้ปลูกเลยแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นหลุมตอไม้มันขังน้ำอยู่แล้ว เย็บเย็บ โอ้ คันหน้ามุดดินไปแล้ว เอาคันใหญ่มา ขาขั้นใหญ่มาเอาคืนครับ มันดูดข้านแหละ จมลึกอยู่นี่ เดี๋ยวมาดูพี่ใหญ่ครับ เอาหน้าเข้ามาจะถอยออกได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันครับผม เฮ็ดจมน้ำกันเนี่ยถอแก้ให้อีก <laughs> นี่ มวนกุ๊บมือนี่นะ เอาออกได้บ่บานเจ้าของ โอ้แน่นอนของเราอยู่เว้ยแน่นอนแน่นอนเอาแก้วแก้วสุดยอดสุดยอด <laughs> สุดยอดอีหลีว่ะ โอ้มวนกรุบครับมานี่เอา ลุยต่อ